เรากำลังจะไปสุโขทัยกันค่ะ ถนนตรงนี้คือสวยมากเลยนะคะ เป็นถนนที่ตัดแล้วก็ ข้างๆจะมีภูเขาตลอดทั้งทางเลยนะคะ แล้วก็ค่อนข้างขับแบบคือถนนมันเรียบมาก ค่อนข้างขับง่ายมากเลยนะคะ แต่ก็คือจะแบบมีโค้งมีอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ว่าสวยมากนี่นะคะ เราจะขับไปแค่ประมาณสองชั่วโมงนะคะ ตอนนี้นะคะก็มาถึงโรงแรมแล้วนะคะ ที่สุโขทัยชื่อว่าศรีวิไลนะคะ เดี๋ยวพาเข้าไปเช็คอินเลยค่ะ เมื่อกี้เพิ่งจอดรถนะคะ ก็เดี๋ยวไปเช็คอินด้านในเลย ตอนนี้นะคะก็เข้ามาในห้องแล้วนะคะ เดี๋ยวพอจะรีวิวสั้นๆเนาะว่าในห้องมีอะไรบ้างนะคะ ก็ในห้องเข้ามานะคะ ฝั่งทางซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นโซนห้องน้ำเนาะแล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งตรงนี้นะคะ แล้วก็มี closet ตรงนี้นะคะ นี่เปิดมาที่ให้ก็คือจะมีเสื้อคลุมสองตัวเนาะมีรองเท้านะคะ เมื่อกี้พลอยใส่คุณ แล้วเขาบอกว่ามันมียุงเยอะมากนะคะ <laughs> ที่นี่เขาก็ให้ไม้ช็อตยุงมาแต่ว่าพลอยมีสเปรย์ที่เป็นกันยุงเนาะไฟฉายนะคะ มีตู้เซฟ แล้วก็ในห้องน้ำก็จะเป็น แบบนี้นะคะ นี่มีโคมไฟ อ๋อแล้วก็มีอ่างล้างหน้านะคะ แบบนี้น่ารักมาก ให้มาเป็นแบบนี้นะคะ คือเป็นขวด shower gel hand gel นะคะ แล้วก็มีเทียนหอมตรงนี้ด้วยนะคะอันนี้คือ dental kits นะคะ มีหวี cotton bud นะคะ อันนี้เป็น shower cap หมวกคลุมผมอาบน้ำ แล้วก็ตัวนี้เป็นแบบเหมือนถุงที่ใส่ผ้าอนามัยนะคะ มี cotton pad นะคะ มีสำลี แล้วก็มีกระเป๋านะคะ ออกไปข้างนอกนะ เหมือนมันจะหนักๆคอยดูก่อนว่าเขาใส่อะไร อ๋อ เป็น hair dryer นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูส่วนต่างนะคะ นี่ก็เป็นโซฟานะคะ แล้วก็มีรูปนะคะ ตกแต่งแบบนี้ เป็นเตียง แล้วก็นี่คือโคมไฟนะคะ ห้องค่อนข้างสูงเลยอะ่ะ ก็มีผ้าเช็ดตัวให้สองผืนนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นโซนเคาน์เตอร์หน้าทีวีนะคะ อันนี้เป็นขนมผิงที่เขาให้เป็นขนมผิงของที่นี่นะคะ บอกว่าเป็นของสุโขทัย เป็นแบบพื้นเมืองเลยนะคะ แล้วก็มีน้ำให้ มีนวดด้วยนะคะที่นี่ ก็เดี๋ยวจบรีวิวห้องที่นี่เท่านี้นะคะ ไม่ได้มีอะไรมาก แต่เดี๋ยวพาออกไปดูข้างนอก มีสระว่ายน้ำเนอะแล้วเขาบอกว่ามีเจดีย์ที่เจ็ดร้อยปีเป็นของดั้งเดิมเลยนะคะ ที่อยู่ในโรงแรม เดี๋ยวพาออกไปดูนะคะ เดี๋ยวพามาดูบรรยากาศของโรงแรมตอนเช้านะคะ ก็ด้านหลังนี้นะคะ เป็นบ่อบัวนะคะ ทุกคน อยู่ตรงกลางโรงแรมเลยนะคะ นี่นะคะบรรยากาศรอบๆ เดี๋ยวพ้อยจะเดินไปที่สระว่ายน้ำนะคะ ซึ่งก็ยังไม่ได้ไปเหมือนกัน เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ บรรยากาศร่มรื่นมากๆเลย นี่นะคะ เดี๋ยวเราเดินไปสระว่ายน้ำกันนะคะ โอ้ สวยมากเลยนะคะ ตรงนู้นน่าจะเป็นแม่น้ำนะ นี่นะคะ เจดีย์ที่บอกว่าของเก่า เจ็ดร้อย ปีนะคะ เป็นดั้งเดิมเลยนะคะ ตั้งแต่ตรงนี้เป็นกรุงเก่านะคะ ตอนนี้นะคะก็มาถึงที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะคะ เดี๋ยวพ้อยพาไปดูข้างในนะคะ ตรงนี้ก็เราเดินมาที่เป็นร้านขายของนะคะ นี่นะคะเราเช่าบักกี้นะคะ เพื่อที่จะขับไปข้างในด้วย
We try. <laughs> So
Yeah, open this
drive in front, in front, and then
and then okay, yeah, and then go. อ่าโอเค
ah okay.
ขอบคุณค่ะ เมื่อกี้นะคะก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไปอำเภอสวรรคโลกค่ะ ก็เป็นเมืองเก่าของที่นี่เหมือนกันนะคะ เขาบอกว่ามี street art ด้วยนะคะ แล้วก็มีร้านอาหารหลายร้าน เดี๋ยวเราไปทานอาหารที่นู่นกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงอำเภอสวรรคโลกแล้วนะคะ เป็นสวรรคโลก street art นะคะ เดี๋ยวพ้อยพาไปเดินดูว่ามีอะไรบ้างนะคะอันนี้เพิ่งเจออย่างแรกนะคะ เขาบอกที่นี่เป็นเมือง slow life นะคะ <laughs> They say they mention it. เมื่อกี้นะคะ ก็เดินเดินดูก็มีประมาณนี้นะทุกคน แต่ว่าไม่เป็นไรมันเป็นทางผ่านเพื่อที่จะไปลำปางต่อนะคะ ตอนแรกเราตั้งใจจะไปลำปางเลย แต่ก็มันมีเส้นทางที่สามารถแวะมาได้นะคะ ที่นี่ก็แวะมาหน่อยแล้วกันไม่ไกลมากนะคะ ก็เดี๋ยวเราเดินเดินดูเพราะว่าไปทานข้าวลำปางดีกว่านะคะ เพราะว่าน่าจะไม่ค่อยมีอะไรมากแล้ว เดี๋ยวเราไปลำปางกันค่ะ เดี๋ยวจะพาไปสถานีขึ้นรถม้านะคะ อยู่แถวๆนี้ นี่อยู่ตรงแยกนี้เลยนะคะ ถนนช้างเผือกนะคะ นี่สถานีอยู่ตรงนี้ค่ะ <laughs> นี่นะคะ เราจะขึ้นคันนี้นะคะ สีขาว ขึ้นเลยเนาะ ถ้าเกิดรอบนึงสามร้อยบาทนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าสี่ร้อยบาทเนี่ยก็เขาจะไปยุดแวะตามวัดต่างๆด้วยนะคะ อันนี้พ้อยก็เอาแบบแค่รอบเดียวนะคะ สามร้อยบาท ถึงแล้ว <laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
โอเค น้องชื่อสงกรานต์นะคะ อายุห้าขวบค่ะ ก็เท่ากับ ยี่สิบห้าขวบ ถ้าเกิดเป็นคนนะคะ ไป let's go
Bye สงกรานต์
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบา ย
Thank you.